สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2สำนักถังเลิศภพจบแดน
ใช่แล้ว EP 74 จ้า
ถูกต้องครับ ครั้งที่แล้วจบแบบว้าวซ่าช็อกมากกับพี่ถังหยาของเรา
ได้เจอคุณถังหยา
กลายเป็น dark side ด้านมืดไปแล้ว
จริงไม่รู้ว่าเหตุอันใดทำให้เขากลายไปเป็นแบบนั้นเนาะ
จริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า EP นี้เราจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมในจุดของคุณถังหยาไหมเนาะแล้วก็กำลังเข้าสู่การประลองและ
ใช่ครับผมไปดูกันต่อนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
สำลักน้ำลาย
แล้วเราก็ยังมี Membership นะคะทุกคนดูคลิปได้ก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน Playlist Exclusive for Member จ้า
แล้วก็มีปุ่ม Super Thanks นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณ WeTV ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันจ้า
ตอนที่ 74
74
อุ๋ยเฮา
อ๋อกำลังแบบใครมา
พี่จิวจิวเข้าไปได้ไหม
เสียงนี้มัน อ๋อหรือว่าวีน่าก็เป็นเชื้อพระวงศ์
เจ้ารู้จักเหรอ นางเป็นองค์หญิงของเทียนหุน องค์หญิงจิวจิวให้องค์หญิงวีน่าเข้ามาคุยด้วยได้ไหม ข้ามีสมบัติชิ้นหนึ่งอยากให้ช่วยดู
คนที่เคยช่วยเหลือกัน
ไม่เจอนานเลย
ในป่า
นี่เจ้าเป็น
อ๋ออุบัติเหตุนะช่างมาเถอะ
โรงแรมหมิงเย่
โรงแรมเวอร์มาก
มีเรื่องเช่นนี้ด้วยเหรอ พี่จิวจิว ด้วยฝีมือของสุริยันกับลัทธิวิญญาณหากเปิดสงครามจักรวรรดิไหนก็คงต้านไม่อยู่ ท่านจะทำยังไง
ร่วมมือกัน ข้าจะรีบไปทูลเสด็จพี่ ต้องผนึกกำลังกับทุกฝ่ายถึงจะมีโอกาสพลิกสถานการณ์ องค์หญิงทั้งสอง ที่เรามาก็เพื่อเรื่องนี้เช่นกัน แต่ว่าเราไม่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แต่ว่าเป็นตัวแทนสำนักถัง
สำนักถังเหรอ
นี่คือปืนหน้าไม้จูเกิดที่หวีเห้าปรับใหม่ แม้เป็นอาวุธนำวิถีระดับ4แต่พลังเทียบได้กับอาวุธระดับ6และที่สำคัญก็คือขวดนมเพิ่มพลังในนี้
อาวุธชิ้นนี้ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆจากสำนักถังมอบให้เพื่อนำไปศึกษา หากยินดีร่วมมือกันเรายังรออยู่เสมอ
ดีครับมีพันธมิตร
จริง
ปืนหน้าไม้จูเกิด
ตงเอ๋อ ข้าประทับใจเจ้าจริงๆไม่เพียงทำให้เทียนหุนมีแนวโน้มจะร่วมมือกับเรา และยังให้พวกเขาศึกษาผลิตขวดนมอีกด้วย คิดว่าไม่นานสำนักถังจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น
อาจารย์เซียนดูแลการสร้างโรงงานใต้ดินและได้เริ่มสร้างแล้ว รอให้สร้างเสร็จอาวุธวิญญาณระดับสูงก็จะเริ่มผลิต ถ้าซิงหลัวและเทียนหุนสนับสนุนเราเชื่อว่าจักรวรรดิสุริยันคงไม่กล้าลงมือ
ตงเอ๋อ ลำบากเจ้าแล้ว ที่จริงเจ้าไม่ต้องทำก็ได้ ข้ารู้ว่าเจ้าตรงไปตรงมา
เรื่องนี้ข้าอยากทำนะ เฮาเทียนและสำนักถังเป็นเหมือนพี่น้องเพื่อสำนักถังข้าต้องทำแน่นอน อ่ะยังมีเรื่องที่รับมือยากอยู่พรุ่งนี้การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแต่อาการของพี่ใหญ่อย่างน้อยต้องพักสัก10 วัน
จะถึงการแข่งขันแล้วตื่นเต้น
ท่านกำลังรับชมสถานีโทรทัศน์สุริยันรายการวันนี้เป็นการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดทั่วดินแดนปี 2024 ซึ่งเริ่มขึ้นแล้วและในปีนี้ได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สนามชานเมือง
โอ้โหเวทีอลังการมาก
มันคือเวทีแบบสุริยันจันทรา
จริง
สุดๆ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามแข่งขันเมืองแห่งแสงจักรพรรดิ
เวอร์มาก
การแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดทั่วดินแดนครั้งนี้เริ่มขึ้น
แต่อันนี้มันคือผังที่ทำ แฟนมีตวอดวายเนี่ยที่เราคิดเอาไว้อะ
มันใหญ่ขนาดนี้เลย
แฟนคลับเราเยอะ
บนเวที
กว่าแสนคน
กว่าแสนคน ที่ไม่มา
อุ้ยสื่อไหนเครื่องเขามีแบบเขียวๆ
เออ ชุดสวย
ดูเป็นแบบอยู่ในแดนหิมะ
สำนักถังมาแล้วครับ
ก็หัวการค้าของเจ้าทำให้เราขายดีตั้งแต่เปิดกิจการ
เมื่อครู่องค์หญิงทั้งสองแจ้งว่า ให้สำนักถังส่งปืนหน้าไม้จูเก๋อให้เดือนละ10 กระบอกตงเหอเป็นเพราะเจ้าเลยนะ ให้เจ้าจัดการแล้วกัน หวีเฮา ช่วงข้ารักษาตัวให้เจ้าเป็นผู้สั่งการในการแข่งขันนะ
แต่ละโรงเรียนคือชุดสวยๆ
มากันเยอะมากเลยเยอะกว่าการแข่งคราวที่แล้วอีก
ผู้ที่ปิดท้ายขบวนก็คือส่งตัวแทนโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทรา
เจ้าภาพ
ได้มาเจออีกแล้ว
feel เหมือนเจ้าภาพเลย
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว อุ้ย ยังหล่อเหมือนเดิมเลยครับ
เป็นการรวมตัวกันของเยาวชนผู้มีพรสวรรค์เป็นปรากฏการณ์ที่หายากยิ่งครับ
กองพล ทหารราบ
ท่าทางน่ากลัวมาก
กองพลวิศวกรวิญญาณจักรพรรดิทมิฬ
โอ้โห
เหมือนมา
เหมือนมาลบอะ
วิญญาณกรงเล็บทมิฬ
ทำศึกเหรอ หรือว่าแข่งขัน
กองพลวิศวกรวิญญาณราชันมังกร
เหมือนมาอวดของกันก่อนไงให้กลัวกลัว
กองพลวิศวกรวิญญาณพญาหงส์ กองพลวิศวกรวิญญาณแห่งราชวงศ์จักรวรรดิสุริยันจันทรา
และพระชายา
ยิ่งใหญ่มาก
อุ้ยพี่ส้มส้ม
ผู้สำเร็จราชการ ราชทายาท ใกล้จะได้เป็นจักรพรรดิแล้ว
อ๋อ นั่นมัน ปรมายุทธราชามังกรหลงซิวเหยา ไม่นึกว่าเขาจะมา
อ๋อ
โอ้
ที่เขาเคยสู้กันนี่
ใช่
ดูแล้วเราคงเดาไม่ผิด จักรวรรดิสุริยัน สมคบกับลัทธิวิญญาณจริงๆผู้มีพลังระดับ 99 ยืนอยู่ข้างจักรวรรดิสุริยัน สถานการณ์ในดินแดนโต้หลัวคงซับซ้อนไม่น้อยเลย
จริง
สวยเชียว
ประชาชนจักรวรรดิสุริยันจันทราและแขกจากแดนไกลทุกท่าน ข้าขอเป็น ตัวแทนผู้สำเร็จราชการ กล่าวต้อนรับทุกท่าน และขอเป็นตัวแทนผู้สำเร็จราชการประกาศว่าการแข่งขันประลองวิญญาจารย์เยาวชนชั้นยอดเริ่มณบัดนี้
พิธีเปิดอลังมาก มีไหมมีไหม
หมุนได้
รุ่ม
ไม่หมุน แต่ปล่อยแสง
โอ้โห
เฮ้ย นี่มัน production งาน fan meet วอดวาย เขาก๊อปเราหรือเปล่า
พี่เตยอายเขา เวอร์วังมาก
กลัวมันจะมีอะไรแบบแอบแฝงอะนึกออกปะ เพราะดูไว้ใจกับอีเจ้าภาพไป
ทุกท่าน เชิญนั่ง
ผอ
สวัสดีทุกท่าน ข้าเป็นกรรมการตัดสินในสนามการแข่งคัดออกครั้งที่หนึ่งในรอบคัดเลือก โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราปะทะสำนักสังหารมังกร การแข่งคัดออกรายบุคคลสมาชิกสองทีมลงสนาม สำนักสังหารมังกรจากจักรวรรดิโต้หลิง
ไม่ชอบอ่ะ
ขอให้ทุกท่านปรบมือต้อนรับกลุ่มโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทราจากจักรวรรดิสุริยันจันทราด้วย
เจ้าภาพไง
แฟนคลับเยอะ
ว้าว
การแข่งรอบแรกควรใช้ผู้ชนะครั้งก่อนลงสนาม แต่ผู้จัดการเปลี่ยนจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มาเป็นโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทรา
จริงทำไมทำแบบนั้นนะ
รูปแบบการแข่งครั้งนี้คือทุกรอบจะมีการแข่งคัดออกรายบุคคล และการสู้แบบกลุ่ม การแข่งรายบุคคลชนะ7ครั้งได้7คะแนน แบบกลุ่มได้5คะแนน
ก็หมายความว่าขอแค่คนหนึ่งในกลุ่มชนะได้7คนรวดคนอื่นก็ไม่ต้องสู้แล้ว
แปลกมาก ทั้งที่วิศวกรวิญญาณเก่งการสู้แบบกลุ่ม ทำไมจักรวรรดิถึงตั้งกติกาการแข่งขันแบบนี้
การแข่งคัดออกรายบุคคลครั้งที่หนึ่งโรงเรียนวิศวกรวิญญาณสุริยันจันทราเมิ่งหงเฉิน ปะทะ สำนักสังหารมังกรเฟิงเซิน
มั่งหงเฉิน จักรพรรดิวางแผนสู้ได้ไม่เลว ตามกติกาการแข่งขันครั้งนี้ ผู้เปิดสนามต้องให้ผู้ชนะครั้งก่อนลงแข่ง แต่ผู้ชนะครั้งก่อนอย่างสื่อไหลเคอร์กลับเข้ารอบไปก่อน ก็ยังต้องให้โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราแสดงพลังสักหน่อย
โอ้ยกระทิง
ราชาวิญญาณห้าวงแหวน การวางแผนครั้งนี้น่าจะเสียเปล่าแล้ว
เริ่มการแข่งขัน
มันต้องมีอะไร
สำนักดินแดนโต้หลวง
ซ่อนอยู่แบบ
สำนักพวกนี้เก่งในเรื่องการฝึกวิทยายุทธจึงฝึกฝนผู้แข่งขันได้ง่าย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ ดูนั่นสิ
ก็คงไปพัฒนาของนางมา ทีเดียวแพ้เลย
ติดพิษไงใช่บ้างนะ
การแข่งคัดออกโรงเรียนวิศวกรวิญญาณ
แข่งไปเลย
เชิญสำนักสังหารมังกรส่งสมาชิกคนต่อไปมาได้เลย เริ่มการแข่งขัน
นางเป็นพิษใช่ป่ะแต่มันแค่ชนะ ที่เป็นคางคกอะไร
เหมือนจะ เมื่อกี้แบบนางตาแดงแล้วก็แบบ
แล้วผมก็เป็นสีขาว โอ้
จะเก็บเรียบเลยเหรอ
นางเป็นพิษ
เข้ามาอยู่ในนี้ละ ตั้งตัว
โอ้
นี่โดนอีกแล้ว
รอบคัดเลือกรอบที่หนึ่งโรงเรียนวิศวกรวิญญาณราชวงศ์สุริยจันทราชนะ
รวด
ชนะ7 คนรวดเมื่อของเฉินเอาชนะ7 คนรวดได้อย่างง่ายดาย
สำนักสังหารมังกรไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่อ่อนแอ มีราชาวิญญาณห้าวงแหวนเป็นหัวหน้า แต่เมื่อปรับมือกับนางกลับไร้กำลังตอบโต้
รอบนี้โรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทราแกร่งกว่า5 ปีก่อนมาก พวกเขาต้องเป็นผู้ชนะแน่
พรุ่งนี้เราแข่งนัดแรก วันนี้จับตาดูฝีมือคู่ต่อสู้ให้ดี
รอบนี้เขาไม่มีอาจารย์
โรงแรม
ใช่
เพราะอาจารย์ต้องไปอยู่กับซีเคอร์
ๆพออนุญาตให้สำนักต่างๆเข้าแข่งมันก็ดูยุ่งเหยิงไปหมด กลุ่มที่เคยแข็งแกร่งตกรอบเพราะพวกสำนักกว่าครึ่ง
ที่น่าสนใจก็คือวีน่าและมู่เสวียที่เป็นเชื้อพระวงศ์ของจักรวรรดิเทียนฮุนแต่พวกเขากลับลงแข่งในนามของสำนักปีศาจหิมะ
การแข่งครั้งนี้ความสามารถของสำนักสูงกว่ากลุ่มโรงเรียนซะอีก ยิ่งแสดงให้เห็นว่าโรงเรียนสุริยันจันทราที่ชนะตั้งแต่นัดแรกนั้นน่ากลัว
พวกเจ้าไม่แปลกใจที่เมิ่งหงเฉินชนะ7 คนรวดเลย
มากระลองชิ้นใหญ่มาก
ช่วงที่พี่น้องหงเฉินมาแลกเปลี่ยนโรงเรียนที่สื่อไหลเคอร์ ข้าเคยสู้แลกเปลี่ยนหลายครั้ง ถึงนางจะเป็นวิศวกรแต่ก็มีฝีมือในเรื่องวิญญาณยุทธ โรงเรียนก็ให้เต็มที่ ดังนั้น3 ปีที่อยู่ที่นี่การฝึกวิญญาณยุทธก็พัฒนาขึ้นมาก
แต่นางปิดสวิตช์ชิ เราคาดเดาพลังของนางไม่ได้เลย พลังของนางน่าจะระดับ65แล้วมั้ง เอ๊ะ พวกเจ้าอยู่ที่นี่เอง
เมื่อหงเฉิน
ทำไมไม่ได้เป็นตัวแทนของสื่อไหลเคอร์ล่ะ ข้ามองหาตั้งนานเนี่ย
เจ้ามีธุระอะไร
ข้าไปถามคณะกรรมการมาเห็นว่าเจ้าลงแข่งในนามสำนักถังฮะ สำนักถัง ไม่ใช่สำนักโบราณที่ถูกจักรวรรดิเราทำลายเมื่อ 4,000 ปีก่อน
ปากดีแล้วแม่
ไม่ใช่ล่มไปแล้วเหรอ จะพูดบ้าอะไรอ่ะ
งั้นข้าจะทำให้เจ้ารู้จักสำนักถัง
ตงเอ๋อ เราไปกันเถอะ
ฮะ เจ้าคือหัวอุ๋ยเฮาทำไมเจ้า
10,000 ปีก่อนสุริยันจันทรายอมแพ้เอง 10,000 ปีต่อมาสุริยันจันทราก็ถูกสำนักถังเหยียบไว้ถ้าไม่เชื่อจะลองดูก็ได้
ไม่อยากเสวนา
ใช่
พูดดีๆไม่เป็นก็อย่าพูด
เสียดายจัง ข้าอุตส่าห์รอที่จะได้แข่งกับพ่ออีเฮาสักครั้ง ตอนนี้เขาไม่มีคุณสมบัติให้สู้กับข้า
เฮ้ยรู้ได้ไง
เมืองแห่งแสง
ปากดีนะปากดีนะ
การแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนทั่วดินแดน พระชายาผู้สำเร็จราชการแทนจีจือ
พระชายาแล้วค่ะ
เออ จบไปแล้วทุกคน
โห
แค่เปิดมาก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เหนือความคาดหมาย แล้วก็ตื่นเต้นรอเราอยู่ใน EP ต่อๆไปแน่นอน
จริงทุกคน
นี่แค่นัดเปิดสนามนะ
ใช่ก็คือเก็บเรียบเหมือนกับมาโชว์พลังของสุริยันจันทราว่า
จริง
5 ปีที่ผ่านมานั้นพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง
เขาพัฒนาขึ้นไปแค่ไหน
จริง
แล้วยิ่งอันเนี้ยมันรู้สึกว่าเราจะได้เห็นอะไรที่มันว้าวซ่าอีกแน่นอนจากหลายๆกลุ่มหลายๆโรงเรียนหลายๆสำนั่กเนาะ
ใช จริง
แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องจับตาดูคือว่ามันไม่น่าไว้วางใจกับที่นี่เลย
เพราะว่าอยู่ในที่ของเขาด้วยแหละ
ใช่แล้วก็แบบพี่คนที่ใส่หน้ากากที่เคยสู้กันครั้งนั้นนะนึกออกไหม
ผู้อาวุโสเหรอเออ
ใช่ แล้วเขาเข้ามาที่อยู่ที่นี่แล้วเขาดูแบบว่าจะสนิทชิดเชื้อกับสุริยันจันทรา
ก็ควบรวมไง เขาก็เหมือนที่วีเฮาบอกใช่ที่แบบพลังเขาเรียกว่าอะไรนะวิญญาณอะไรสักอย่างนะ
เหมือนที่อีฮะบอกอ่ะ ใช่
แบบ feel แบบวิญญาณด้านมืดอะทุกคนมันเข้ามาควบรวมกันกับสุริยันจันทราซึ่งมันน่าจะส่งผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อจักรวรรดิอื่นๆแน่นอน
จริง คือแล้วแบบมันดูเหมือนเป็นที่ของเขาอะแล้วเหมือนกับว่ามันจะต้องมีอะไรที่แอบซ่อนอยู่ที่เป็นแบบความเจ้าเล่ห์ความอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะซ่อนอยู่ความ
ลำพังปกติมันก็เจ้าเล่ห์มากอยู่แล้วด้วย
ทริกกี้อะไรเงี้ย จริง
ก็ต้องมา
แล้วเหมือนตอนเนี้ยเราก็ไม่ได้สมบูรณ์100%ถูกไหม
รอดูนะ ใช่
ทั้งตัวของวีฮะเองแล้วก็ทั้งตัวของพี่ที่โดน
เป้ยเป้ย
เออ
อืม
เนาะมันยังแบบมันร่างกายยังไม่สมบูรณ์อะแล้วในนามของสำนักถังที่มาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสื่อไหลเคอร์เก่าอะแต่ว่ามันก็จะต้องมีการปรับอะไรต่างๆนานามากมายให้มันเป็นเพราะว่าเวลา5
ใช่ ใช่ เออ
ปีผ่านไปอะแต่ละคนก็อาจจะมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงไปพัฒนาขึ้นหรือต้องมาปรับจูนกันกลเม็ดเพื่อวางแผนเพราะว่า
อ่ะ ใช่
ทุกครั้งที่มีการต่อสู้การประลองอะมันไม่ใช่แค่พละกำลังอย่างเดียวแต่มันเป็นการวางแผนด้วยว่าเรา
ต้อง มันต้องใช้สมองด้วย
เออ
นอกจากพละกำลัง
ใช่แล้วด้วยความที่เราอาจจะไม่เคยได้ซ้อมเป็นทีมกันมาสักพักหนึ่งแล้วในช่วงเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนอะไหม
อืม
การวางกลเม็ดก็ต้องปรับจูนกันใหม่วางแผน strategy กันใหม่
ก็แต่คิดว่าสำหรับตัวกลุ่มสำนักถังเองอ่ะไม่น่าเป็นห่วง
พวกเราอ่ะน่าจะไม่ได้เป็นห่วงใช่
เพราะว่าเขาค่อนข้างจะเข้าขากันอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อห้วยหวีเฮาไม่เหมือนเดิมเนี่ยแหละ
ใช่
น่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่
ต้องปรับ
ใช่ต้องปรับจูนกันใหม่ต้องวางแผนต้องรอดูว่า ศักยภาพที่มันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันจะ ออกมาแต่เราเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์คนดูอย่างเราแน่นอน
จริงเพราะว่าจริงๆแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือเขา สะสม อะไรหลายๆอย่างไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ในตัวมี
ใช่
มีเท่าไหร่ต่อไม่รู้เท่าไหร่
คือเขาก็มีของเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่เขาไปสรรหาได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ธรรมดา
จริง
ใช่ก็ เนาะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องมารอลุ้นกันรวมถึงสื่อไหลเคอร์เนี่ยจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกว่าน่าเป็นห่วงได้ไหมเพราะว่าทีมเขาดู ไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจกันขนาดนั้นเท่าไหร่ ตลอดระยะเวลาที่เราเท่าที่เราเห็นมาเนาะที่เขา
เพราะอยู่ๆนั้นก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมไง
สู้กัน ใช่เพราะว่าบางคนยังไม่รู้ยังรู้สึกแบบไม่
ไว้วางใจ
ไว้วางใจไม่เชื่อใจชิวเอ๋อทั้งที่จริงๆชิวเอ๋อเก่งมากอะไรเงี้ย คือมันมีคนอยากที่จะเป็นที่หนึ่ง มากกว่า ทั้งที่จริงๆเป็นกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ย
แล้วสุริยันจันทราเนี่ยมันก็ดูเก่งขึ้นมากจริงๆ
ใช่คือเขามีแลกเปลี่ยนกับเราใช่ไหมเขาก็ได้ไปเรียนเรื่องวิญญาณยุทธ วิญญาจารย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ น่าจะทำให้เขาพัฒนาอะไรหลายอย่างเช่นกัน
แล้วอาวุธของเขาก็คือเก่งอยู่แล้ว
ถูกต้องคือเมื่อหวีเฮาก็เก่งขึ้นเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ต้องเก่งขึ้นเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าการวางแผนของแต่ละทีมจะเป็นยังไงซึ่งอันเนี้ยวาวซ่าตรงที่เราจะได้เห็นสำนักใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเห็นแบบปีศาจหิมะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง ไม่ธรรมดาหรอกเราว่า
ใช่
คือเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่โรงเรียนนู่นนี่นั่น
แต่พอมีสำนักเข้ามาได้
ใช่มันก็น่าจะเป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะ
แล้วอย่างน้อยมันก็ทำให้เรามีมิตรภาพที่ดีขึ้นกับ พันธมิตรของเรา จริง
ก็คือแบบกับกลุ่มเชื้อพะวง
ต่างๆ
ใช่ที่เคยมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในตอนนั้นนะคะ
โอ้ยสนุกสนาน
จริง
นี่ว่าน่าจะเข้มข้นอีกเรื่อยๆนะครับทุกคน
อันนี้มันเหมือนกำลังปูเข้าไปสู่การแบบประลองเนาะเพิ่งเริ่มเท่านั้นทุกคนซึ่งทุกครั้งที่มีการประลองมันก็จะแบบ สนุกอ่ะมันได้เห็น วิญญาณยุทธวิญญาจารย์ของคนอื่นๆว่ามันมีความแปลกใหม่อะไรยังไงบ้างอะเนาะ
และอย่างที่เหมือนแบบ ตัวยายน้อง บอกว่า ทำไมสุริยันจันทราเก่งต่อสู้แบบกลุ่มแล้วทำไมถึงวางแผนวางกติกามาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่นอนทุกคน
จริงเขาอาจจะอยากโชว์อะไรบางอย่าง
เนาะ
เพราะว่าอันนี้คือปล่อยมาแค่คนเดียว
ใช่ก็กินเก็บเรียบไปแล้ว
7 คนนะ
ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปใน EP หน้านะครับทุกคน
ใช่แล้ว
นะวันนี้พวกเราทั้ง2คนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย